จำนวนมาก
นอกจากกิจกรรมวัฒนธรรมประเพณีนะครับก็จะมีแจ้งไปทางวัดวาอารามต่างๆด้วยนะครับในส่วนของการให้งดในเรื่องของการจัด กิจกรรมพิเศษในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับก็ยังคงมีกิจกรรมปกติอย่างเช่นกรณีญาติโยมมาถวายสังฆทานหรือว่าเรื่องของการมา ปรึกษาหรือว่าในเรื่องของ การปฏิบัติในเรื่องของการปฏิบัติธรรมนะครับก็จะมีปกตินะครับ
ก็คือหมายความว่ายังมาทำบุญได้ตามปกติ แต่พวกที่สรงน้ำพระก่อเจดีย์ทราย
ก็ปีนี้จะขอให้งดเว้นเลยครับแต่เราจะไม่เสนอให้ในเรื่องของมีการในเรื่องของการจำกัดหรือว่าปิดกิจกรรมอื่นๆของวัดเพียงแต่ว่าช่วงสงกรานต์เราจะเสนอไปที่วัดนะครับไม่ให้มีการจัดกิจกรรมเพราะว่าหลายภูมิภาคเขาจะมีทั้งก่อกองทรายทำบุญก็จะมีความแตกต่างในช่วงเทศกาลนะครับฉะนั้นก็ขอให้ปีนี้เป็นสงกรานต์ที่บ้านจริงๆนะครับก็คือรดสรงน้ำพระพุทธรูปที่บ้านกราบไหว้ขอพร คุณพ่อคุณแม่บุพการีที่บ้านนะครับไม่ออกไปในที่ชุมชน
อย่างสงกรานต์ที่ไม่ใช่ช่วงเทศกาลสงกรานต์อย่างพวกแบบวันไหลอะไรที่มันจะจัดนอกเหนือจาก อย่าง
ตอนนี้แจ้งยกเลิกมาเกือบหมดแล้วครับ ตอนนี้ก็คือประมาณสัปดาห์ที่แล้วประมาณ 50% ณ ขณะนี้ประมาณ 70% นะครับก็คาดว่า คงถึงเวลาที่เราจะต้องเสนอคณะกรรมการบริหารสถานการณ์นะครับซึ่งจะเสนอต่อท่านนายกในวันนี้นะครับในเรื่อง
อันนี้รวมถึง
ครับจะเสนอวันนี้ครับให้พิจารณา
นี่คืองดทั่วประเทศนะคะ
ใช่ครับเพื่อประกาศอย่างเป็นทางการเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วครม.ให้กระทรวงวัฒนธรรมทำคำแนะนำในเรื่องของสงกรานต์ก็คือเราแนะนำว่าให้งดแต่ที่ไหนจะจัดเนี่ยต้องมีมาตรการตามสาธารณสุขประกาศรวมถึงได้แจ้งผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับแต่จากสถานการณ์ผ่านมา1สัปดาห์มีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นมีจังหวัดต่างๆแจ้งยกเลิกมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นผม จากที่กระทรวงวัฒนธรรมคาดการณ์ก็คาดว่าถ้าถึงช่วงเทศกาลสงกรานต์คงจะมีการแจ้งยกเลิกทั้งหมดแต่ทั้งนี้เพื่อเป็นการไม่ให้กระทบต่อเรื่องของการเตรียมงานหรือการ ต้องมีเรื่องของการจัดจ้างใช้จ่ายงบประมาณต่างๆนะครับก็จะมีการเสนอให้พิจารณาในการมีคำสั่งให้งดกิจกรรมประเพณีสงกรานต์ทั้งหมด
อันนี้คือรวมของสงกรานต์พระประแดงอะไรที่จัดก่อนจัดหลังด้วย
อ๋อทั้งหมดครับก็จะเป็นช่วงประเพณีตั้งแต่มหาสงกรานต์จนถึงวันไหลนะครับที่หลายๆแห่งอย่างยกตัวอย่างที่ชลบุรีก็แจ้งยกเลิกมาทั้งหมดแล้วนะครับ
ถ้ามี
ในครับ
ค่ะถ้ามีพื้นที่ไหนฝ่าฝืนต้องมีมาตรการอะไรเข้าไปในการ
ตอนนี้ขณะนี้ได้ใช้กฎหมาย3ฉบับนะครับก็คือพรบโรคติดต่อนะครับปี 258 นะครับพรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดินปี 234 นะครับแล้วก็พรบป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับก็จะมี3ฉบับที่กรรมการบริหารชุดนี้ได้ใช้อยู่นะครับฉะนั้นก็อาจจะต้องใช้พรบโรคติดต่อนะครับในเรื่องของการประกาศเพื่อที่จะหยุดยั้งในเรื่องของการแพร่ระบาดเพราะว่าเป็นวันหยุดยาวประชาชนกลับภูมิลำเนาก็เป็นเรื่องปกตินะครับแต่การที่ไม่มีการจัดกิจกรรมที่เป็นที่ชุมนุมคนจำนวนมากเนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องที่เราจะป้องกันในจุดนี้ให้ได้อย่างเป็นผลเป็นรูปธรรมมากที่สุดนะครับ
อย่างห้างสรรพสินค้าที่เคยมีจัดในกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เคยมีกันทุกปีปาร์ตี้โฟมหรือว่าตามผับร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ขณะนี้ได้
มันไม่ได้เข้าข่ายการจัดงาน
เข้าข่ายครับเนื่องจากในหนังสือ เวียนของทางกระทรวงมหาดไทยนะครับที่ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดเนี่ยได้สำรวจ ในภาคเอกชนทั้งหมดที่จัดกิจกรรมที่ จะมีความเสี่ยงในการติดเชื้อในการแพร่ระบาดนะครับอันนี้เป็นกิจกรรมที่เข้าข่ายอยู่แล้วในกรณีของการ ยกเว้นเรื่องของธุรกิจปกตินะครับเราจะไม่ได้มีการห้ามในเรื่องของสถานที่ณขณะนี้นะครับซึ่งเราต้องดูในเรื่องของ มาตรการทางสาธารณสุขด้วยนะครับแต่ในมุมของที่คณะรัฐมนตรีมอบหมายให้กระทรวงวัฒนธรรมพิจารณาเรื่องสงกรานต์เนี่ยก็ถึงจุดที่จะต้องพิจารณาเสนอให้มีคำสั่งนะครับเด็ดขาดในเรื่องของการให้งดการจัดกิจกรรมสงกรานต์ทุกประเภทนะครับในทุกท้องที่แต่ทั้งนี้ก็เป็นไปตามคำแนะนำก็คือว่าปีนี้ให้แนะนำว่าเป็นสงกรานต์ที่บ้าน นะครับก็คืออย่ารวมคนกัน มากกว่า100คนขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นจุดสำคัญซึ่งเราคงไม่แนะนำว่าเอา100คนเป็นตัวตั้งนะครับเราเอาปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่านะครับก็คือเฉพาะในบ้าน ตรงนั้นนะครับ วันนี้คงจะมีในเรื่องของการ จำแนกออกมานะครับก็จะมีข้อเสนอทั้งในธุรกิจที่เป็นอากาศปิดนะครับในเรื่องของที่เกิดความเสี่ยงได้มากกว่าปกตินะครับแต่ในธุรกิจ ร้านอาหารสรรพสินค้าต่างๆนั้นก็ ณขณะนี้ยังไม่ได้มีการแจ้งนะครับต่อกระทรวงต่างๆซึ่งทุกกระทรวงเนี่ยอยู่ในคณะอนุกรรมการชุดในเรื่องของมาตรการในการเฝ้าระวังแล้วก็มาตรการเยียวยานะครับแต่ในกรรมการแต่ละกระทรวงก็จะมีแยกไปอีกทั้งเรื่องสาธารณสุขนะครับเรื่องเวชภัณฑ์เรื่อง ทางกฎหมายนะครับแต่ในส่วนของทุกกระทรวงเนี่ยจะอยู่ในเรื่องของมาตรการ เฝ้าระวังและป้องกันแพร่ระบาดรวมถึงมาตรการเยียวยานะครับ ขอบคุณนะครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากนิว18 กันนะคะ